สวัสดีครับผู้เข้าอบรมผมชื่อชัยวิวัฒน์อุ่นทยานะครับเป็นครูฝึกที่นี่ ที่บริษัทเราเนาะบริษัทรักษาความปลอดภัย BIG Inter Safety Guard Group จำกัด ชื่อตรงมั่นคงมีวินัย ประวัติความเป็นมาบริษัทเราก่อตั้งมาแล้ว30 ปีนะครับปัจจุบันมีอยู่6 สาขา บริษัท ของเราก่อตั้งที่ วันที่1ถึง15นะครับ เป็นเงินออก25นะครับ วันที่16ถึง30เงินออกวันที่10เงินออก2ครั้งต่อเดือนเงินเบิกมี2ครั้งวันที่15และวันที่30ครั้งละ 1,000 บาท มีประกันสังคมให้มีฌาปนกิจศพ กรณีบิดามารดาสามีภรรยาบุตรเสียชีวิต นะครับ ต่อไปโดยมีหลักสูตรนะครับมีทฤษฎี4เรื่องนะครับจรรยาบรรณการปฏิบัติงานการบริการจิตสำนึก แล้วก็มีปฏิบัติเรื่องระเบียบการแต่งกายการใช้โทรศัพท์การทำความเคารพการจราจร และการดับเพลิงพรบ2558นะครับวัตถุประสงค์เพื่อ นะครับให้พวกเรามีความรู้ชีวิตร่างกายและทรัพย์สินนะครับมีระเบียบวินัยความซื่อสัตย์และความร่วมมือกับทางราชการ พนักงาน BIG ทุกคนต้องอบรมนะครับ ตามหลักสูตรพรบ2558โดยอบรม40ชั่วโมงกับสถานฝึกอบรมที่ได้รับอนุญาต คุณสมบัติมี4เรื่องมีสัญชาติไทยอายุ18ปีจบการศึกษาภาคบังคับ นะครับผ่านการอบรมหลักสูตรทป12ลักษณะต้องห้ามไม่ติดเหล้าติดยาไม่เป็นคนบ้าๆบอๆนะครับไม่เป็น ติดคุกนะถ้าติดคุกก็ต้องพ้นโทษมาแล้วไม่ต่ำกว่า3ปี มาตรา33ใครทำงานรปภ.ต้องมีใบอนุญาตถ้าไม่มีใบอนุญาตติดคุก3เดือนปรับ 5,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ ใบอนุญาตหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ใบทป12หรือใบที่ผ่านการฝึกอบรม40ชั่วโมง หน้าที่ของรปภ.คืออะไรมีอะไรบ้าง นะครับดูแลชีวิตร่างกายและทรัพย์สินนะครับไม่เกิดความเสียหายหรือรวมถึงเรื่องอัคคีภัย นะครับหรือผลประโยชน์ของผู้ว่าจ้าง คุณสมบัติของพนักงานรักษาความปลอดภัยที่ดี นะครับคุณจะต้องมีความซื่อสัตย์เนาะ นะครับซื่อสัตย์กับตัวเองและผู้ว่าจ้าง มีความรับผิดชอบ นะครับทำงานให้รุ่ล่วงโดยไม่ผิดพลาดมีความอดทน พนักงานต้องอดทนต่อสภาพอากาศและเหตุการณ์ต่างๆนะครับการเตรียมพร้อม พนักงานรักษาความปลอดภัยต้องมีสติมีแผนรองรับในกรณีฉุกเฉินมีความกระตือรือร้น จะต้อง รักษาความปลอดภัยต้องมีความตื่นตัวตลอดเวลาพร้อมเสมอ การรักษาความปลอดภัยก็ มีอยู่3ประเภทนะครับเรื่องของอาคารสถานที่เรื่องของหีบห่อสัมภาระหรือว่าพวกรถขนเงินไปใส่ตู้ ATM หรือ อีกประเภทหนึ่งก็คือเรื่องของดูแลบุคคลหรือเขาเรียกว่าบอดี้การ์ด นะครับจะต้องผ่านการฝึกอบรม การป้องกันตัวการต่อสู้สามารถพกปืนได้ หน้าที่ของรปภ.นะครับดูแลนะครับรักษาทรัพย์สินนะดูแลความสงบเรียบร้อย นะครับอำนวยเรื่องการจราจรเรื่องการตรวจค้นนะครับเวลาเลิกงานทางเข้าออก เกี่ยวข้องกับบุคคลยานพาหนะและก็สิ่งของสัมภาระหน้าที่ของรปภ.นะครับ ดูแลทางเข้าออกเปิดปิดประตูปิดไฟเนาะในยามวิกาลก็ต้องเดินตรวจหรือมีหัวหน้าก็ต้องออกตรวจ เรื่องของป้องกันเพลิงไหม้นะครับอัคคีภัย เนาะแล้วก็ต้องมีการเขียนรายงาน ทุกๆ1 ชั่วโมงเพื่อเสนอต่อผู้ว่าจ้าง สิ่งที่ควรปฏิบัติขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับการแต่งกายให้เรียบร้อย การเข้าออกก็ต้องมีลายเซ็นพร้อมใบอนุญาตบุคคลเข้าออกแจ้งออฟฟิศตรวจสอบใบผ่านลงบันทึกเขียนรายงานตรวจ ดูความเรียบร้อยห้ามฝ่าฝืนกฎระเบียบนะครับมีความอดทนซื่อสัตย์ ประมาณนั้นนะครับ ข้อห้ามห้ามทะเลาะวิวาทใช้วาจาไม่สุภาพห้ามเขียนอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องห้ามหยอกล้อ ห้ามจับกลุ่มคุยกันห้ามนั่งไขว่ห้าง นะครับต้องมีความอดทนซื่อสัตย์ ไม่งั้นจะนะครับพ้นสภาพ ปัญหาที่พบบ่อยนะครับ ปัญหาโลกแตกก็คือเรื่องของหลับยามเล่นโทรศัพท์ทิ้งจุดหยุดงาน ทะเลาะวิวาท หรือว่าฝ่าฝืนกฎระเบียบที่วางไว้ทำให้เกิดความเสียหายนะครับ ต่อ ผู้ว่าจ้างเนาะนะครับ ถือว่าผู้ว่าจ้างคือ พระเจ้าเนาะลูกค้าคือพระเจ้านั่นเอง ต่อมาสรุปผลที่ได้รับ นะครับจากการกระทำความผิดเนาะก็ถูกลงโทษ ผิดระเบียบถูกย้ายตัวที่ทำงานใหม่หรือให้ออกจากงานนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็บริษัทก็ถูกยกเลิกสัญญาจ้าง นะครับรปภ.ก็ตกงานนะครับ สาเหตุที่ถูกยกเลิกสัญญาจ้าง เรื่องของการที่รปภ.แต่งกายไม่เรียบร้อยหยุดงานทิ้งจุดเมาสุรานำบุคคลภายนอกเข้าโรงงาน ฝ่าฝืนระเบียบข้อปฏิบัติหรือว่าทรัพย์สินของผู้ว่าจ้างสูญหายนะครับอันนี้คือ สาเหตุที่บริษัทถูกยกเลิกสัญญาเนาะนะครับ ต่อไปนะครับการกระทำความผิดต้องดูแลทรัพย์สินเนาะนะ ถ้าไม่เขียนรายงานก็มีความผิดนะครับห้ามเล่นการพนันหลับยามเซ็นชื่อไว้ล่วงหน้ายังไม่ได้ทำงานเลย มาเข้าเวรสายบ่อยนะครับให้สายก็ไม่เกิน15นาทีนะครับแต่งกายให้สุภาพผมเผ้าอย่าให้ยาวหนวดไม่โกนอย่างนี้นะครับการเขียนรายงานพนักงานรักษาความปลอดภัยการเขียนรายงานก็จะมี2รูปแบบนะครับรายงานก็คือรายงานทั่วไป นะครับแล้วก็รายงานเหตุการณ์รายงานทั่วไปคือเขียนให้รู้ว่าเราทำอะไร ต่อวันนะครับใน12ชั่วโมงรายงานเหตุการณ์ก็คือเหตุการณ์ที่ไม่ปกติ นะครับให้เขียนรายงานต่อผู้ว่าจ้าง วิธีการเขียนรายงานที่ถูกต้องนะครับจะต้องมีวันที่คือวันที่เท่าไหร่ มีเวลาคือเวลากี่ชั่วโมงที่ได้รับแจ้งหรือเวลาที่เกิดเหตุ ใครนะครับทำนะครับแผนกเบอร์โทรผู้กระทำความผิดที่ไหนสถานที่เกิดเหตุอย่างไรรายละเอียดลำดับเหตุการณ์ นะครับการเขียนรายงานก็ต้องมีชื่อตำแหน่ง เวลาเข้างานสิ้นสุดเวลาไหนเริ่มงานเวลาไหนสิ้นสุดเวลาไหนแล้วก็ ลงท้าย นะครับก่อนเลิกงานเนาะขอแสดงความนับถือหากมีเหตุไม่ปกติก็เขียนที่หมายเหตุนะครับ การบริการที่มีคุณภาพประทับใจเนาะ มีอะไรบ้างนะครับเรื่องของการบริการหรือว่า service mind การบริการที่ดีเนาะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับหรือว่า7คุณลักษณะนั่นแหละนะครับ การแต่งกายนะครับเป็นสิ่งสำคัญเนาะนะครับแต่งกายแขนเสื้อไม่พับไม่มีกลิ่นเหม็นดูดีมีสะอาดทรงผมมือบัตร พนักงานหมวกสีซีดก็เปลี่ยนหน้าตาโกนหนวดโกนเคราเข็มขัดก็ให้ตรงเนาะอย่าหลวมรองเท้าก็ให้สะอาดอุปกรณ์การทำงานก็ให้ครบนะครับ การพูดจาเหมือนกันนะครับก็ต้องมี พูดเพราะๆนะครับจะต้องมีคำลงท้ายครับค่ะสวัสดีครับขอโทษครับขออนุญาตครับขอบคุณครับ นะครับรบกวนด้วยครับ อะไรพวกนี้นะครับ เพื่อให้ ลูกค้าพอใจเนาะเรื่องการยืนเหมือนกันนะครับ อย่ายืนเท้าสะเอวการพักต้องห้อยบัตรเป็นที่นะอย่าฝ่าฝืนวินัยการช่วยเหลือนายจ้างบ้างการยิ้มการสบตาอื่นๆหากไม่พอใจอย่าไปเถียงผู้ว่าจ้างนะครับ เพราะนั่นคือ อันตราย นโยบาย5ข้อ ให้ พนักงานรปภ.ปฏิบัติอย่างเคร่งครัด 1. การแต่งกายให้สะอาดเรียบร้อย 2ต้องทำความเคารพผู้บริหารและลูกค้านะครับ หรือว่าหัวหน้างานและพูดจาให้สุภาพประตูต้องปิดเสมอ บุคคลเข้าออกนอกโรงงานต้องแจ้งออฟฟิศก่อนทุกครั้งป้อมรปภ.ต้องสะอาดอยู่เสมอ เรื่องการใช้ถังดับเพลิงรปภ.ต้องมีความรู้นะครับหรือว่าเหตุฉุกเฉินที่เกิดขึ้น ในโรงงานมีกี่ถังดับเพลิงมีกี่ประเภทใช้งานได้กี่ถังแต่ละประเภทใช้อย่างไร ระยะเวลาใช้นานเท่าไหร่และวิธีการใช้อย่างไรเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นต้องทำยังไงนะครับ มาดูถังดับเพลิงนะครับ ถังดับเพลิง ก็จะมีหลายประเภทเนาะนะครับถังดับเพลิงประเภทถังน้ำ ผงเคมีแห้งนะครับ ถัง CO2 แล้วก็ถังไฟ ไฟมี5ประเภทนะครับ ไฟทั่วไปไฟ A น้ำดับได้ไฟ B ประเภทน้ำมันสารระเหยก๊าซไฟ C คือพวกอุปกรณ์ไฟฟ้า ไฟ D ก็คือโลหะติดไฟไฟ K คือ พวกน้ำมันที่เอาไว้ประกอบอาหารนะครับ องค์ประกอบของไฟ กับมี3อย่างเนาะเชื้อเพลิงก็มี3อย่างนะครับของแข็งของเหลวก๊าซ ไฟจะติดได้ต้องมีเชื้อเพลิงออกซิเจนและความร้อน ถึงจะสามารถทำให้ไฟลุกไฟติดได้นะครับ มาดูถังดับเพลิง dry chemical ดับไฟได้3ประเภทนะครับ ดับ A นะครับไฟ A คือไฟทั่วไปน้ำดับได้ไฟ B คือพวกน้ำมัน นะครับส่วนไฟ C คือ พวกอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับหากจะดับไฟ C ได้ใช้น้ำได้นะครับแต่ต้องตัดไฟก่อน นะครับมาดูความสามารถของถังดับเพลิงผงเคมีแห้งนะครับ ความสามารถของเคมีแห้งนะครับ A B C ก็คือดับไฟได้3ประเภท นะครับฉีดได้ไกล 6-8 เมตรฉีดได้นาน 10-15 วินาที ถังดับเพลิงอีกประเภทหนึ่งก็คือ นะครับ CO2 นะครับเป็นถังแรงดันสูงจะไม่มีเกจวัดหรือว่า pressure gauge สาย นะครับ ก็ไม่เหมือนกับผงเคมีแห้งฉีดได้ไกล3เมตรนะครับ ดับได้ไฟ2ประเภท B กับ C นะครับมาดูถังโฟมนะครับถังโฟมดับได้2ประเภทก็คือ A กับ B นะครับดับ ไฟ C ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันนำไฟฟ้านะครับไปดับแล้วอันตรายแน่นอน เนาะ อย่านำไปใช้งานนะครับเพราะอาจจะเกิดอันตราย สามารถนำไฟฟ้าได้ดีนะครับ ส่วนอันสุดท้ายถังสีเขียวนะครับ ไฟเอทถังนี้เป็นถังที่มีคุณภาพสูงนะครับราคาก็สูงดับไฟได้ทุกประเภท นะครับไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่ติดไฟไม่เป็นพิษไม่อันตรายไม่เป็นสื่อไฟฟ้า ฉีดได้ไกล 6-8 เมตรระยะนาน 10-25 วิวิธีการตรวจสอบเครื่องดับเพลิง เครื่องดับเพลิงจะมีเกวัดนะครับ ถ้าเข็มอยู่ที่สีเขียวใช้ได้ถ้าอยู่ นะครับไปทาง ข้างหลังนะครับแสดงว่าถังดับเพลิงนั้นเกิดการแข็งตัวแล้วนะครับของสารเคมี นะครับส่วนอีกอันหนึ่งถ้าเข็มตกมาทางซ้ายมือนะครับก็แสดงว่าถังนั้นใช้งานหมดไปแล้ว นะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์แจ้งเตือนจะมีแบบเมนนวลหรือว่าแบบออโต้นะครับตรวจจับควันตรวจจับความร้อนนะครับมีส่งเสียงมีตู้ control และก็มีสปริงเกอร์นะครับในการฉีดน้ำเมื่อเกิดเหตุไฟไหม้ นะครับอันนี้คืออุปกรณ์แจ้งเตือนเนาะ ระบบการทำงานนะครับอุปกรณ์แจ้งเตือนทุกอย่างจะเชื่อมมายังตู้ control ครับตู้ control จะระบุว่า นะครับสถานที่เกิดเหตุจะเขียนไว้ตามเสานะครับ A1 A2 A3 B1 B2 B3 เป็นต้น อันนี้เป็น นะครับ ตู้น้ำดับเพลิงนะครับจะมีติดตั้งไว้ตาม แต่ละจุดแต่ละจุดนะครับอาจจะมีสาย หลายขนาดนะครับทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ถ้าเป็นขนาดใหญ่ก็อาจจะใช้หลายคนนะครับในการจับเนาะเพราะว่าอันตราย น้ำมีแรงดันสูงนะครับ แล้วก็จะมีชุดกันความร้อนให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องไปอบรมขั้นสูงเรื่องของการผจญเพลิงต่อไปเป็นหลักสูตรนะครับ ทบทวนสัญญาณจราจรและการใช้นกหวีดเนาะ การจราจรนะครับการอำนวยจราจรมีอะไรบ้าง สิ่งที่พวกเราควรรู้เนาะนะครับจำไว้ว่าพวกเราไม่ใช่ อาสาจราจรนะครับ ในที่สาธารณะพวกเรา ต้องปลอดภัยเสมอนะครับสัญญาณจราจรมีสองท่าหลักๆคือท่าหยุดรถ หยุดรถจะมีสี่ท่านะครับปล่อยรถก็มีสี่ท่าเหมือนกันเนาะ นะครับ ท่าห้ามรถนะครับห้ามรถทางด้านหน้า นะครับห้ามรถทางด้านหลัง ห้ามรถทางด้านซ้ายห้ามรถทางด้านขวา นะครับสี่ท่า ปล่อยรถปล่อยรถก็มีสี่ท่านะครับปล่อยรถด้านหน้าปล่อยรถด้านหลังปล่อยรถด้านซ้ายปล่อยรถทางด้านขวา นะครับ สัญญาณจราจรนะครับหมายความว่าอะไรสัญญาณใดๆไม่ว่าจะเป็นธงหรือไฟฟ้านะครับ ก็เสียงนกหวีดแขนนะครับอุปกรณ์ต่างๆเนาะธงแดงธงเขียวไฟแดงไฟเขียวไฟเหลือง นะครับ อะไรพวกนี้ที่เกี่ยวข้องกับการจราจรพรบ2จราจรทางบกนะครับ2522เสียงนกหวีดก็จะมี2เสียงนะครับเสียงหยุดและเสียงปล่อยเสียงหยุดก็จะเป่ายาว1ครั้ง ส่วนการปล่อยรถก็จะเป่าเป็นชุดนะครับ3ชุด ติดต่อกัน ปิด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 เป็นชุดอะไรแบบนี้นะครับ การยืนการจราจรนะครับการนำหน่วยก็ต้องยืนในจุดที่รถมองเห็นเนาะจุดที่ปลอดภัยไม่กีดขวางนะครับ มอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์มองเห็น นะครับ ยืนอยู่ในท่าที่เหมาะสมสง่าผ่าเผยไม่ เคี้ยวหมากฝรั่งไม่สูบบุหรี่เนาะไม่บิดขี้เกียจไม่หาวไม่ง่วงนะครับ การควบคุมการจราจรด้วยมือนะครับ ก็ต้อง ดูระยะของรถนะครับว่าจะหยุด เนาะเป่าทำยังไงจะให้ปลอดภัยนะครับว่าเป่า ในระยะที่สั้นเกินไปอาจจะเกิดอุบัติเหตุต้องดูระยะประมาณสัก50 เมตรนะครับก็ประมาณนี้นะครับในการ อบรมเนาะนะครับฝากไว้